สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนนะครับมาทำบุญที่วัดพระประโทณเจดีย์นะครับ วันที่ผมมาก็เป็นวันเข้าพรรษาพอดีเลยนะ ใครที่ไม่รู้จะไปทำบุญที่ไหนก็แนะนำมาที่วัดพระประโทณเจดีย์เลยครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนขึ้นไปดูบนยอดพระปรางกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาชั้นบนสุดแล้วนะครับ ซึ่งถ้าขึ้นไปอีกก็เป็นยอด พระปรางนะครับ หรือยอดปราสาทนั่นเองนะฮะ ก็ดูความอลังการของคนสมัยก่อนเขาทำไว้นะ โหเรียกว่า ใหญ่โตมากๆเลยนะครับ ก็วัดพระประโทณเจดีย์นะครับ เป็นวัดที่เก่าแก่มากๆในจังหวัดนครปฐมนะครับ แล้ว นครปฐมเนี่ยก็จริงๆแล้ว มีเมืองเก่านะครับ ชื่อว่าเมืองนครชัยศรีนะครับ ก่อนจะย้ายมา ชุมชนนะครับ มาที่พระ ปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมเมื่อครั้งสมัยรัชกาลที่ 5 นะฮะ อันนี้ประวัติศาสตร์ผิดพลาดยังไงก็ฝากทุกคนแนะนำมาด้วยนะครับ นะก็ต้องขอบคุณAI ChatGPT มากๆเลยครับ ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ ประวัติจังหวัดนครปฐมนะฮะ <laughs> นะครับ อ่ะสำหรับด้านบนเนี่ยผมขึ้นมาแล้วนะครับนอกจากความงามของปราสาทเนี่ยเรายังมองเห็นตัวจังหวัด นครปฐมเนี่ยสุดลูกหูลูกตาเลยนะ แล้วก็ต้องบอกนะครับว่าอากาศเย็นสบายมาก อยู่ข้างล่างเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้ขึ้นมานะครับ ร้อนแบบ เหงื่อแตกมากเลยฮะอ่ะเดี๋ยวผม พาลงไปดูข้างล่างบ้างนะครับว่าข้างล่างเนี่ย มีอะไรกันบ้างนะครับ ครับผมอันนี้ผมลงมาข้างล่างนะครับก็เข้ามาในโบสถ์นะครับก็แน่นอนนะครับในโบสถ์จะมีหลวงพ่อโตนะครับก็เป็นหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะที่ คนนครปฐมเคารพบูชาแน่นอนนะครับแล้วก็ด้านข้างนี่ก็จะมี พระเกจินะครับต่างๆน่าจะเป็นเจ้าอดีตเจ้าอาวาสวัดนะครับของพระประโทณเจดีย์นะพระประโทณเจดีย์ นะครับอันนี้ ตามที่อ่านประวัตินะครับแล้วก็ เป็นวัดที่เก่าแก่นะครับแล้วก็สวยงามมีมาตั้งแต่ครั้งสมัยธรวดีนะเพราะนั้นก็ เพื่อนๆพี่น้องในวันเข้าพรรษานี้ก็มาแวะชม วัดนี้ได้นะครับก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะฮะ ก็จากกรุงเทพมาเนี่ยถึงพระประโทนเจดีย์เนี่ยก็ประมาณ70กิโลนะครับโดยประมาณ นะครับไม่น่าจะเกินนี้นะครับก็มา สักการะบูชาแล้วก็มาชมความงามของวัดนี้ได้นะครับ นอกจากในโบสถ์จะมีหลวงพ่อโตแล้วเนี่ยนะครับยังมี พระพุทธบาทนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าจำลองหรือว่ามีมาตั้งแต่ ครั้งสร้างพระเจดีย์นะครับแต่ก็ ดูแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอนนะ มีคนมาบูชากันเยอะเลยนะครับ ในวัดพระประโทนเจดีย์นะครับนอกจากจะเป็นวัดเก่าแก่แล้วนะครับก็เหมาะกับสายมูมากๆเลยที่ชอบมูเตลูนะ ครับก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็คือยายหอมนะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับวัดมา อย่างยาวนานนะครับอย่าให้เล่าประวัตินะครับเพราะว่ามันยาวมากฮะ <laughs> นะครับเอาเป็นว่ายายหอมเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เคารพบูชาของคน นครปฐมเลย แล้วก็นะครับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนที่เป็นสายบุญนะครับ ก็อย่าลืมแวะเวียนมา เที่ยววัดพระประโทณเจดีย์นะครับ จังหวัดนครปฐมนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม คลิปตั้งแต่ต้นจนจบ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถ้าถูกใจให้กดแชร์ครับ